ค่ะ
นายวันชัยสอนสิรินะครับสมาชิกวุฒิสภาเมื่อวานโพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประเด็นร่างของไอลอเนี่ยนะครับอาจารย์วันชัยบอกว่าแม้ว่าร่างของไอลอจะตกไปก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ภาคประชาชนจะวิตกกังวลเกินไปเพราะในขั้นตอนของกรรมาธิการก็ดีหรือขั้นตอนการยกร่างในชั้นสสรก็ดีหรือชั้นในการทำประชามติก็ดีก็ยังมีสิทธิเสนอประเด็นการแก้ไขได้อีกหลายขั้นตอนเยอะแยะมากมาย และเชื่อว่าแต่ละชั้นทุกขั้นตอนก็ต้องฟังเสียงของประชาชนเป็นสำคัญเสียงของไอลอก็จะมีบทบาทในการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยอย่างยิ่งอย่าไปคิดว่าสมาชิกรัฐสภาเทข้อเรียกร้องของภาคประชาชน ได้สองร่างนี้ก็ถือว่าได้กันทุกฝ่ายแล้วประเทศนี้ต้องประนีประนอมกันบ้างนะ
อืม
จริงอย่างที่อาจารย์วันชัยว่านะผมไปดูใน
ค่ะ
Twitter ในโซเชียลใน Facebook เนี่ย อีกฝั่งหนึ่งเขาก็โอ้โห ไปพูดทำนองแบบดูที่ในสภานะไม่เห็นหัวประชาชนเลย
อืม ค่ะค่ะ
นะอย่างที่อาจารย์ชัยบอกจริงๆไม่ใช่เรื่องเห็นหัวหรือไม่เห็นหัวอย่างที่อธิบายไปแหละ
ค่ะ
ก็ในเมื่อมันมีคนเห็นต่างกันหลายฝ่ายหลายกลุ่มเนี่ยเขาก็ต้องตัดสินใจ
ค่ะ
ส่วนพอตัดสินใจไปแล้วเสียงข้างน้อย ก็ไม่ใช่ว่าไม่ถูกรับฟังเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวก็มันจะมีกระบวนการที่ให้ประชาชนสามารถเสนอแม้แต่ประชาชนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับไอลอเนี่ยเราอาจจะนึกขึ้นได้เออไอเรื่องนี้มันควรจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวมันก็ต้องมีไอมาตราเจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ที่รับฟังความเห็นจากประชาชนต่างๆเนี่ยก็เสนอเข้าไปได้นะครับ
รับฟัง ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าเอาดูตามร่างของทางรัฐบาลเองเนี่ย สสรเองก็มีตัวแทนจากนักศึกษาเนี่ยก็เข้าไปด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ อืม
ก็เปิดโอกาสสิบ
สิบคนเลยนะ
คนค่ะ ก็ถือว่าไม่น้อยทีเดียวนะคะ
อ่า
กลุ่มไทยภักดีเนี่ยเป็นกลุ่มหนึ่งที่คัด